สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามสายๆนะครับ วันนี้นะครับนะคุณแม่บ้าน นะจะขี่เรือมารับ พันคา นะก็พายเรือวนไปวนมาไม่รู้จะถึงไหมนะครับวันนี้ นะมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ผู้จัดการใหญ่วันนี้มา รับเองเลยนะครับ พันข่าสวยๆนะครับ จากบ้านสวนสุขุมของเรานะครับ วันนี้ก็ ปลายทางนะครับที่อำเภอเมืองสุรินทร์และก็ อำเภอ สามม่วง ครับม่วง30นะครับม่วง30นะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะก็มาถึงแล้วนะครับ นะ มาเยี่ยมสวนบ้านสวนสุขุมของเรานะครับ ก็จะมีเรือให้นั่งเล่นอย่างนี้นะครับ สบายๆ
ชอบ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 
นะสไตล์ บ้านสวนสุขุมนะครับนะ
อ๋อนี่นะ
เป็นไงครับรู้สึกเป็นไงครับในการนั่งเรือ
โอ้ยดีมาก ชิวๆวันจะเปิดเรียน
นะครับตอนนี้ก็ ยิ้มเบิกบาน สบายๆนะครับ นะในวัน หยุดวันเสาร์ของเราวันนี้นะครับ นะทานโค้กเย็นๆก่อนนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ออเดอร์30 กิโลครับเต็มเรือเลยวันนี้นะครับ ปลายทางเตรียมรับด้วยนะครับ สวยๆงามๆสนใจทักมาได้นะครับ พันขาแดง สวยๆนะครับหรือขาอ่อนก็มีนะครับ ไปเลยนะครับพายเรือวนไปวนมาจะถึงฝั่งไหมเนาะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady.
I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl, my baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again.